Mad 2 มีด Utility นะครับ จากแบรนด์ Mad 2 All Stars นะครับ นี่นะครับผม Allisters เป็นมีดที่ผมยืมมารีวิวนะครับ เจ้าของคือคุณแอชนะ89 บาทเองเป็นของใหม่เก่าเก็บนะครับเขาว่าอย่างนั้น ตัวมีดมาในลักษณะมีดพับที่ด้ามเป็นวัสดุ glass filled nylon หรือว่าไนลอนเสริมใยแก้วนะครับ น้ำหนักก็จะเบามาก ๆ เลย เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดู ตัวใบจะมีตัว protection มาด้วยนะครับ จะเป็นปลอกพลาสติก ซึ่งก็ชั่งรวมไปเลยเนาะ 77 กรัมนะครับ ถ้าเอาไอ้ปลอกนี้ออกน่าจะเบากว่านี้อีกนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกว่าน้ำหนักเขาเบามากเลยนะ ลองวัดดูเมื่อ พับเก็บนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10 เซนหรือ 4 นิ้ว 10 เซนนิดๆนะครับ แล้วมีดกางได้ด้วยการดันนะครับ อันนี้มันไม่มีตัวช่วยดันนะ แต่ผมก็ใช้วิธีแบบ ลองดันดูมันก็ดันออกนะครับ หัวถึงท้ายกางแล้วอยู่ที่เกือบจะ 6.5 นิ้วนะครับ 16.5 เซนติเมตร ตัว จุดหมุนจนถึงปลายใบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะครับ หรือประมาณ 6.5 เซนติเมตรนะครับผม ลักษณะของมีดก็จะเป็นมีด utility ตัว ป้องกันปลายใบก็เป็นพลาสติกนะครับ ให้มาแบบนี้เราก็เอาออกก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าตัวปลายก็จะมีความแหลมนะครับ แล้วก็เป็นใบที่ใช้งานกับ utility knife นะครับ ซึ่ง จะมี DeWalt Stanley Bosch Makita นะครับ แล้วก็ Milwaukee อะไรพวกนี้เขาก็ทำใบแบบนี้ยัน Pumpkin Metal Total เขาทำออกมานะสามารถจะใช้ใบพวกนั้นได้เลย จะเห็นว่ามีวิธีเปลี่ยนใบก็คือจะมีกลไกตรงนี้นะครับ ที่คอยดันขึ้นแบบนี้ แล้วก็หยิบใบออกทางด้านหน้า เมื่อด้านนี้มันหักไม่คมนะครับ หรือบิ่นเราก็กลับด้านนะครับ เอาอีกด้านหนึ่งเข้า แล้วก็สอดใบมีดกลับเข้าทางด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ขยับให้ตรงร่องตัวล็อกมันก็จะกดต่ำลงนะครับ แล้วเวลาใช้งานก็สามารถจะใช้นิ้ววางด้านบนแบบนี้ หรือจะจับมาด้านหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนตรงนี้เขาไม่คมนะ วัสดุที่ใช้ผลิตตรงนี้จะเป็นอัลลอยนะครับ เป็นอัลลอยหล่อขึ้นมา พร้อมกับภาพประกอบวิธีถอดตัวใบมีด ด้านนี้ก็จะบอกว่าเป็น Lame Extreme Extrêmement นะครับ ตัวช่องเดก็คือแบบ ใบมีดคมจัดๆ ต้องระวังประมาณนั้นนะครับ Avertissement นะครับ ก็คือเปลี่ยนใบทางนี้ Lame Extrêmement Extrêmement นะครับ Lame Extrêmement Tranchante นะครับวิธีเปลี่ยนใบแบบนั้น แล้วก็ด้ามก็จะเป็น glass filled nylon ที่มีลายเหมือนเชฟรอนนะครับกระจายอยู่ทั่ว พร้อมกับแบรนด์ Mac Allister นะครับ ก็เป็นมีด utility นะครับ จับถนัดมากเลยนะครับผม เขาก็จะมีด้ามที่เป็นหลังโค้งๆท้ายเล็กเรียวแบบนี้ แล้วก็ถ้าสังเกตด้านข้างมันจะโค้งด้วยนะครับทำให้เวลากำอยู่ในมือเนี่ย มันรู้สึกว่ามันไม่กระดากนะครับ มันจะกลมๆมนๆอยู่ในมือประมาณหนึ่ง โครงสร้างด้านในก็จะเป็นลักษณะคือ โบๆแบบนี้ไม่มีโครงเหล็กข้างในนะครับ เป็นแค่ glass filled nylon ทั้งหมด ส่วนคลิปเนี่ยหล่อติดมาเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวด้ามเลยนะครับ ย้ายตำแหน่งไม่ได้ถอดไม่ได้นะ เป็นแบบ tip up carry ท้ายมีรูสำหรับร้อยเชือกสายล่ามกันหล่นหายนะครับ แล้วก็วิธีพับก็คือเป็น back lock นะครับ ก็คือกดตรงกึ่งกลางหลังนะครับ แล้วก็นำใบมีดกลับเข้ามานะครับ ส่วนการกลางก็จริง ๆ ก็ใช้แบบนี้ดันได้อยู่นะครับ เปิดมือเดียวได้อยู่นะครับ ปิดมือเดียวก็ได้ด้วยนะครับ กดลงพับแล้วก็นะครับ มันไม่สับมือแน่ๆนะครับ แต่ถ้าปิด 2 มือก็หงายขึ้นกดนะครับ แล้วก็นำตัวด้ามกลับเข้ามาหา เป็นมีดเก่าเก็บนะเขาว่าอย่างนั้นเนาะ89 บาทเอง เออ แต่น่าใช้นะ ด้ามจับถนัดมาก มนๆนะครับ น้ำหนักเบาด้วย แล้วจับแบบเนี้ย ใช้ปลอกสายไฟกรีดแพ็กเกจตัดสายรัดอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ นี่คือ Mac Allister นะครับผม utility knife เจอกันใหม่episode หน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.